สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 ถูกแอบอ้างไปขายผลิตภัณฑ์ปลูกคิ้วบ่อยมาก บ่อยจนนักร้องคนสวยนักมวยคนเก่งกระแต อาร์สยาม ต้องทำผลิตภัณฑ์บำรุงคิ้วต่อขนตาออกมาขายเองซะเลย ประเด็นนี้จริงไหมคะ
จริงค่ะ อันนี้ก็เคยมีแบบเป็นข่าวแล้วก็แต่เองก็ไปเหมือนแจ้งความบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ เมื่อน่าจะเกือบ 2-3 ปีก่อนหน้านั้นนะคะ แอบอ้างแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตเรา <laughs> แล้วก็เอาไปลงว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้คือเหมือนตัวเราเป็นเจ้าของเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ไปเลย ก็คือใช้รูปเรา เยอะมากก็คือ search เข้าไปเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าเป็นรูปกระแตทั้งที่แต่ไม่ได้เคยใช้ผลิตภัณฑ์เขาแต่ก็เลยรู้สึกว่าโอเค คิ้วเราสวยใช่ แต่เราก็ยอมรับว่าเรามีการ ดูแลแล้วก็บำรุงคิ้วตัวเองเนี่ยมาโดยตลอด เราก็ใช้มาหลายยี่ห้อนำเข้าหลอดหนึ่ง 4-5 พันก็ใช้มาหมด แต่ว่า ก็เลยคิดว่าโอเค คิ้วเราสวย เราดูเป็น signature ละว่าแบบคนเห็นคิ้วเราก็กระแตคิ้วสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับการบำรุงคิ้วและขนตาเป็นของตัวเองดีกว่า แล้วก็ใช้เองผลิตเองเราก็รู้ว่าเราใส่อะไรเข้าไปมันปลอดภัยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าไม่ดีแต่ไม่ทำแน่นอน ตัวนี้แต่ก็การันตีด้วยชื่อเสียงเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคิ้วเยอะนะคะ นี่นะคะ KT Lash and Brow Essence นะคะ เป็นเจลเร่งคิ้วและขนตา ซึ่งสูตรนี้เป็นนวัตกรรมระดับโลกนะคะ รางวัลเหรียญทองนะคะที่ ไปประกวดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ยังมี ที่เกาหลีอีก1เหรียญนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสูตรหนึ่งเดียวในโลก อันนี้ต้องบอกเลยว่าจดสิทธิบัตรนะคะ ดีมากๆ เพราะว่าแต่ใช้แล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันขึ้นจริงๆ แล้วใช้มาไม่ได้แค่ว่าขายปุ๊บแล้วเพิ่งมาใช้ไม่ใช่นะใช้มาเกือบ2 ปี เพราะว่าเราพัฒนาสูตรตำรับนะคะมาเรื่อยๆ test มานานมากจนว่าเอ้ยเรา test กับคนในบ้านแล้วมันขึ้นจริง เราก็เลยมั่นใจแล้วว่ามันออกมาแล้วมันต้อง ถูกใจลูกค้าของเราแน่นอน แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการนะคะ ที่จะมีคิ้วหนา นะขนตายาวนะคะ ตัวนี้นะคะมันก็เหมือนเป็นอาหารเสริมเข้าไป แล้วก็บำรุงให้เขาอยู่นานขึ้น จากขนเราอยู่ได้แค่เดือนหนึ่งเงี้ยมันก็จะอยู่ได้ยาวถึง 2-3 เดือน แล้วพอมันยาวขึ้น อายุของขนมันก็ยืดขึ้น มันก็เลยงอกขึ้นได้จริงอะไรเงี้ยในทางวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เหมาะมากสำหรับใครที่ ไปต่อขนตาลิปขนตา หรือว่าแต่งหน้าปัดมาสคาร่าบ่อยๆแล้วขนตาอ่อนแอ อันนี้ใช้เลยค่ะ ดีมากบอลจะบำรุงแบบได้ดีจริงๆ แล้วก็เห็นผลด้วยค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะของแต่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ภูมิใจเสนอมากๆเลยนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวพิงโกสวยนะคะ แล้วก็เลื่อนออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ สวยหรูคิ้วแล้วก็ดวงตาเนี่ยเป็นเสน่ห์ของใบหน้าเรานะคะ อย่าลืมทา KT Lash and Brow Essence นะคะ หลอดนี้ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ รับรองปังแน่นอนค่ะ
ไปจ้าใครอยากคิ้วสวยโด่งดังเหมือนสาวแต่แล้วก็แวะไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย